มีบ้านของตัวเอง
อาศัยอยู่ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
โอ้โห
อาศัยอยู่เนี่ยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ ครับ
เออ ได้บ้านแล้ว
สังกะสีแล้วก็นั่นนะ
โอ้โหอ้าวเดิมนอนตรงนี้เลยเหรอ
จ้า มันรั่วหมด
เอาห้องน้ำมาไว้ใกล้ๆเลยนะ เนี่ยที่เดิมอยู่แบบนี้ตัวใหม่
โอเคไม้นี่
เปลี่ยนกันศาสตร์แล้วปิดนี่ด้วยหลังคาแล้วก็ตีฝ้า
ค่ะค่ะ
อืมก็เดี๋ยวไปอยู่นี่ก็ไม่ต้องขึ้นบันไดแล้วนะแล้วขยับลงมา
ใช่
อืม
ไปอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
อืม
ก็ร้อยหลังคาเนี่ยยังทำ
มันกันศาสตร์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวรั่ว ครับโอเคมีทางอ้อมมาหน่อย อันนี้ทำห้องน้ำให้แล้ว กับไอ้ข้างฝา
ฝาหลังคา
ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ไหลมาเทมาน้ำพระคงคามหาสมุทร
เพราะรักษาเขา
สู้สู้
สู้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 มาก สู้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 ต้องยอมสู้
สู้
ค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่นานๆนะจะได้มาเยี่ยมกันบ่อย
ๆจะได้เยี่ยมกันบ่อยๆนะ เอาเอาเอา
อยากจะให้ เขาอายุมันขวัญยืน ไม่ให้มีอะไร พูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ออก
ครับผม
ตื้นตันไปหมดเลยเนี่ย
ป้าขอบคุณท่านนายกลูก ที่มาดูแล
ขอให้อยู่ดีกินดี อันนี้ไม่หนวกหูนะ เย็นดีแล้วก็ทำห้องน้ำด้วย เออ เออ อ๋อ ไปไปไป สุดยอดเลยโอ้วันนั้นเออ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  เป็นไรเป็นไร
ดี ดีใจ
ปลื้มใจใช่ไหม ปลื้มใจมีคนมาช่วยนายกท่านนายกมาช่วยใช่ไหม
ดีใจ
ขอหินได้ ร้อยเสี้ยว
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ ตื้นตันใจ
จากสูงติดเตียงอะค่ะติดเตียงมาสองปี
ติดเตียงมาแล้วสองปี
ค่ะสองปี
โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
นะโอเคนะ
ไป
โอเค
โชคดีนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเตียงด้วยนะ
สู้สู้สู้นะ
เปลี่ยนเตียง
สู้สู้
โอ้โหมัน
เปลี่ยนทั้งหลังคาเปลี่ยนทั้งฝาฝาไม่ใช่น้อย
อันนี้มันปลวกใช่ไหมอันนี้ข้างฝาอันนี้ฝาเก่า ฝาเก่า
เปลี่ยนหมด
อันนี้ฝาใหม่
อ่าอยู่สองร้อยไปเลย
มันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
สองร้อยปีแป๊บเดียวฮะสองร้อยนี่มันแป๊บเดียวนะนี่ก็จะร้อยแล้วแต่งนี่เขาอวยพรใช่ไหมถืออะไรไม้เท้ายอดทอง
กระบอง
ฮะ
ไม่รู้ว่ากระบองอะไรนะกระบองยอดเพชร
กระบองยอดเพชรนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่กันมาแบบโอ้โหยังวิ่งได้สบาย
สบาย
สบายมากเลยเนี่ย
วันนะวันนี้เขาหยุดให้นะจ๊ะ
หยุดให้นะจ๊ะทำ mini heart หน่อย
ทำยังไงเหรอ
ส่งความส่งหัวใจเนี่ยเขาทำอย่างนี้ไฟๆอย่างนี้
เขาทำไม่เป็นนะ
เดี๋ยวนี้นิ้วเนื้อมันยังไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ
มาเที่ยวหานายกข้าวปลาไม่ต้องกินเลยกลัวไม่เจอนายก
กลัว
ให้เจริญพรด้วยนะอุตส่าห์มาช่วยคนยากคนจนเจริญเจริญทำไมเจริญรุ่งเรืองตลอด
เป็นนายก
เออกลับก่อนกลับก่อน
ครับ
รู้สึกที่นี่เนี่ยใช้วัสดุได้เต็มที่เพราะว่าช่างอาสาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะได้ออกมานั่งเล่นได้ครับทำแบบให้มันสูงขึ้นหน่อยจะได้นั่งโล่งๆเนาะ
ครับ
มีห้องมีน้ำข้างในอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามเนี่ย
จริงอย่างนี้ก็ดูเข้มดีแล้ว
เนี่ยให้ตังค์
โอเคเนาะ
เดี๋ยวจะมาดูคนหล่อ
แล้วพักผ่อนได้พัดลมใหม่เดี๋ยวเปิดเลยนะพัดลมพัดลมใหม่นะแตะแตะเหมือนผ้าอ่าแตะเสร็จแล้วประเคนเรียบร้อยไปปล่อยเลยเอาเดี๋ยวไปไว้ที่ห้องข้างล่างโอเค ล่องสวน
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศปฏิภาณธนสารสมบัติ
สาธุ
แล้วใครจะมาช่วยยกแล้วเนี่ย
ยกไหวค่ะ
ฮะ
ไหวแข็งแรง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลายมือสวยกว่าเจมอีกแล้วเนี่ย นี่ลายมือสวยกว่าลูกชายอีกโอ้โหนี่ถ้าคัดไทยนี่ไม่มีล้นบรรทัดเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด เอาที่นอนมาให้ยาย
เอาที่นอนมาหน่อยจ้า
โชคดีมีสุขทำงานเจริญขึ้นมาไปร่ำรวย
โอ้ ได้พรละวันนี้โชคดี สบายใจนะ ต่อห้องน้ำให้อยู่ อยู่แทนไปเลย
ไปเข้ากับแกก็เดินไต่ราวไป
ห้องน้ำมานี่แล้วนะห้อง
อันนี้ห้องน้ำมาสร้างเขามาสร้างให้แล้ว
ใกล้ขึ้นแล้ว
แรกเดินไกล
ดีไหม มาใกล้แล้ว